สวัสดีค่ะ พบกับ NSB Office อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Pop-up และฟังก์ชันต่างๆ ที่เราเห็นค่ะว่ามันใช้งานยังไง Pop-up ที่ NSB มีจำหน่ายนะคะ หลักๆเนี่ยเราจะมีเป็น แบบพลิกหมุนค่ะ แล้วก็แบบเปิดฝา ก็คือแบบนี้นะคะเป็นแบบเปิดฝาเฉยๆ แล้วก็จะมีเป็นแบบสไลด์ค่ะ แล้วก็จะมี อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบเปิดปิดแบบมีปุ่มกดค่ะเป็น soft close ตัว Pop Up ที่ทางเรามีนะคะจะมีตัวที่เป็น USB Type A ตัวนี้ก็คือทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับการชาร์จหรือว่าส่งข้อมูลนะคะ ตัวนี้จะเป็น power ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเอาไว้เสียบเพื่อใช้งานหรือว่าเปิดอุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็น network ค่ะ ใช้กับสายแลนค่ะ เพื่อใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ตัวนี้ HDMI ค่ะ ตัวนี้จะเป็น พอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อกับจอค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวมอนิเตอร์ค่ะ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเสียบ HDMI กับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ แล้วก็เสียบไปที่จอค่ะ เพื่อให้ ภาพที่อยู่บน PC นะคะไปแสดงผลบนจอค่ะ ที่ใช้สำหรับจอเนี่ยค่ะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ VGA ค่ะ ก็จะเป็น เสียบ VGA ที่ PC แล้วก็เสียบ VGA ที่จอหรือมอนิเตอร์ค่ะ ภาพก็จะไปขึ้นที่จอหรือมอนิเตอร์อีกทีหนึ่งค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบสไลด์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมี Wireless Charge ค่ะ จะใช้งานกับ iOS ได้ค่ะ ซึ่ง Wireless Charge ตัวนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีสาย USB แยกกับฟังก์ชันตัวอื่นอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ ก็คือเอาสายเนี้ยค่ะ เสียบกับอะแดปเตอร์ก็เสียบไฟได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสไลด์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ของเราเนี่ยตัว USB จะมีความพิเศษก็คือมี USB Type A แล้วก็ USB Type C ค่ะ ก็คือจะใช้สำหรับการชาร์จได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัว Type C ตัวนี้นะคะของทางเรานะคะเราจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือสายที่นำมาใช้ด้วยนะคะ จะต้องมีความโค้งมนแล้วก็เสียบเข้าไปในล็อกได้นะคะ ถ้าเป็นสายที่เหลี่ยมเนี่ยหรือว่ามีขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะติดเวลาที่เสียบค่ะแล้วทำให้ลูกค้ามีปัญหาในการใช้งาน Type C นะคะ Pop-up อีกแบบหนึ่งของทางเรานะคะ จะเป็นแบบพลิกหมุนค่ะเวลาใช้งานเนี่ยก็คือลูกค้า ทำแบบนี้ค่ะ ก็คือพลิกหมุนนะคะ เพื่อให้ตัวฟังก์ชันนะคะ เปิดออกมาให้เราได้ใช้งานค่ะ จะมีตัวสวิตช์เปิดปิดด้วยค่ะ สามารถใช้บนโต๊ะได้หรือว่าจะติดตั้งเป็นช่อง pop-up อยู่บนโต๊ะทำงานโต๊ะประชุมหรือว่าโต๊ะทำงานกลุ่มก็ได้เหมือนกันค่ะ ข้อดีของตัวนี้นะคะเนื่องจากที่มันสามารถพลิกเก็บได้นะคะ ก็คือจะป้องกันเด็กมากดเล่นได้นะคะ แล้วก็กันฝุ่นหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรเนี่ยเข้าไปในช่องปลั๊กได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแนะนำ pop-up ที่ทาง NSB มีจำหน่ายค่ะ อาจจะมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่เราก็มีเพิ่มเติมอีกค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเข้ามาที่ช่องทางติดต่อของเราได้เลยนะคะ บ๊ายบาย NSB OFFICE เพราะ OFFICE ของคุณคือหน้าที่ของเราค่ะ